มาครับพี่น้องกินข้าวอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้มีแขกรับเชิญมากินข้าวด้วย
อืมครับ
พี่มนต์ครับ แล้วก็ เอ่อมีเมนูเราต้มแซ่บครับ ต้มแซ่บเนื้อวัว แล้วก็ ตำแตงแล้วก็ที่เด็ดเราเนื้อเด็ดเดียวอีกแล้ววันนี้ แล้วก็มีปลาทู แล้วก็ผักเราก็มีสตอกับหน่อไม้ครับมาครับ กินกันเลย เอา ต้มแซ่บก่อน อร่อยไหมนี่ส้มตำกิน มา
ปัดกับซีเกยผือหี มอนลำ โดตุ
ก่อนเอา
เอ้ยใส่กับซีเดี๋ยวนั้น ตำเลย อยู่
ขนาดเลย
บุญไปง่ายเบียร์ง่ายกับซีเลย
อืม
โอ้ง่าย
อืมเอาไงมันก็วะ ส้มตำอร่อยดีละ
อืมอืม ตำนี่ตำแตง ไม่แซ่บนะ
อืมมา
อืม ดู อืมไปเลย อืมมาถ่ายอยู่นั่นแหละ ไม่กินสักที